หุบแมวโพงอยู่กลางดงพญาไฟ เป็นถิ่นอาถรรพ์ที่บรรดาพรานแต่เก่าก่อนเคยบอกเคยเตือนพรานรุ่นหลังให้ได้รู้กันว่า พวกแก อย่าเข้าไปล่าสัตว์ที่หุบแมวโพงนะเป็นป่าหวงห้ามหากเข้าไปเจอดีทุกรายถ้าไม่ตายก็สติแตกกลายเป็นบ้าเป็นหลังไปตามๆกันเชียวละนั่นคือคำบอกเล่าที่พรานหนุ่มๆในหมู่บ้านดงพญาไฟต่างเคยได้ยินและพากันจดจำ หุบแมวโพงแวดล้อมด้วยภูเขาเต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่เช่นตะเคียนตะเคราะห์ตะแบกประดู่พยูงต้นยางต้นยมหินและอื่นๆอีกมากมายหลายชนิดขึ้นรวมปะปนกันเป็นดงทึบหนาแน่นมีลำห้วยเล็กๆไหลผ่านเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าเก้งกวางช้างเสือกระทิงลิงค่างสารพัดสารพันเป็นที่รู้จักกันดีของชาวบ้านดงพญาไฟทั้งหลายแต่โบราณนานมา คำเล่าลือเกี่ยวกับอาถรรพ์ป่าหุบแมวโพงแห่งนั้นทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปหาของป่าและล่าสัตว์กันเลย จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งพรานหนุ่มสามคนซึ่งเป็นพรานรุ่นใหม่ได้นั่งดื่มเหล้าสนทนากันพรานสามคนนั้นคือพรานพัดพรานแสงและพรานธง หลังจากดื่มกันได้สักพักพรานพัดซึ่งอาวุโสที่สุดมีอายุประมาณสามสิบห้าปีก็เอ่ยขึ้นกับเพื่อนสองคนว่า นี่พวกแกเมื่อวันก่อนข้าไปในเมืองคนรับซื้อของป่าคนหนึ่งบอกว่าคนบางกอกเขาอยากได้เขากระทิงเขาให้ราคาแพงมากพวกเราไปล่ากันเถอะหากโชคดีจะได้มีเงินใช้กันบ้างนะ ดีเหมือนกันพี่ฉันก็เพิ่งซื้อปืนลูกซองมาใหม่อยากจะไปลองปืนอยู่เหมือนกันพรานแสงพูดสนับสนุนขึ้นทันที ฉันไปด้วยพี่แต่จะไปที่ไหนกันล่ะพรานธงถาม พรานพัดยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มอีกอึกหนึ่งหน้าแดงจมูกแดงพูดบอกเพื่อนๆว่า ไปหุบแมวโพงสิวะที่นั่นมีสารพัดกระทิงกวางช้างจะเอาสักเท่าไรก็ได้พวกแกไม่เคยได้ยินหรือไงพรานธงได้ฟังก็ทำท่าสะดุ้งจ้องหน้าพรานพัดพูดถามขึ้นว่า พูดจริงหรือพูดเล่นพี่พูดผิดก็พูดใหม่ได้นะจะเข้าหุบแมวโพงเชียวเหรอ เออสิวะ จะกลัวอะไรคำโบราณเขาบอกไว้อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือที่หุบแมวโพงมีสัตว์ชุกชุมเราอยากได้เราก็ต้องเข้าไปหาเอาที่นั่นมัวแต่เกรงกลัวคำเขาเล่าลือกันก็ไม่มีทางจะได้ของดีๆอย่างแน่นอน พรานพัดยืนยัน ฉันก็อยากไปลองเหมือนกันนะพี่อยากเข้าไปพิสูจน์สักทีว่าจะเป็นอย่างคำเขาเล่าลือกันไหมเห็นร่ำลือกันนักเชียวมีปืนดีๆอยู่ในมือฉันไม่กลัวหรอกผีสางนางโกงที่ไหนทนลูกปืนได้ก็ให้มันรู้ไปสิ พรานแสงซึ่งกำลังเห่อปืนกระบอกใหม่พูดอย่างทรนง ไอ้ธงแกอย่าปอดแหกไปเลยข้ามีวิชาสยบป่าโว้ยท่องบริกรรมแล้วเป่าไปสี่ทิศเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์เพิ่งได้มาเมื่อเดือนที่แล้ว พรานพัดคุยลั่น สยบป่ายังไงพี่พรานธงถามยังทำท่าไม่เข้าใจ ก็สยบป่าสิวะป่าไหนอาถรรพ์แรงก็เอาคาถานี้เป่าไปอาถรรพ์ร้ายที่มีอยู่ในป่านั้นก็จะสูญหายทำอันตรายเราไม่ได้เลยข้าได้วิชานี้มาจากพ่อครูชาวเขมรท่านเป่าหัวให้ข้าแล้วมอบผ้ายันรูปพรานสยบป่าให้ข้าด้วยนี่นี่ข้าจะเอาให้แกดูพูดแล้วก็ล้วงไปในย่ามเอาผ้ายันสีแดงสี่เหลี่ยมกว้างยาวประมาณคืบหนึ่งออกมาคลี่ให้ดู ผ้ายันผืนนั้นลงอักขระเป็นภาษาเขมรตรงกลางผืนเป็นรูปนายพรานถือปืนยืนเหยียบหัวเสือ เป็นยอดผ้ายันของพรานเขมรนะใช้ร่วมกับคาถาสยบป่ามีพลังมากป่าไหนๆที่ว่าดุก็เสื่อมคลายลดความอาถรรพ์ไปทันทีพรานพัดบรรยายถึงสรรพคุณอย่างมั่นอกมั่นใจ โอ้โหพี่ของดีอย่างเงี้ยฉันอยากได้จังพรานแสงจ้องดูผ้ายันตาเป็นประกาย เออหน้าแล้งนี้ข้าจะพาพวกแกไปอยู่ที่ปราจีนบุรีจะพาไปขอบูชาครูเขา พรานพัดคุยแล้วก็ยกผ้ายันสาธุที่หัวแล้วยัดลงเก็บในย่ามตามเดิม ว่าไงธงไปด้วยกันนะไม่ต้องกลัวนะ พรานธงก็ยิ้มแย่ๆพยักหน้าตอบรับว่า ไปก็ไปพี่ถ้ามีของดีคุ้มตัวอย่างนี้ฉันก็พออุ่นใจ ตกลงกันดังนั้นแล้วอีกสามวันต่อมาพอเช้าตรู่ก็ออกเดินทาง ปืนคนละกระบอกสะพายเป้สะพายย่ามใส่สัมภาระออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าสู่ภูเขาสูง ข้ามสันเขาแล้วก็ลงเขาประมาณบ่ายกว่าๆก็ถึงเขตหุบแมวโพงเป็นหมู่แมกไม้สูงใหญ่เขียวขจียืนทะมึนอยู่หนาแน่นต้นไม้บางต้นมีเถาวัลย์ขนาดใหญ่เท่าแขนไต่พันตั้งแต่โคนต้นไปจนถึงกระทั่งปลายยอดบางต้นมีเครือไม้ห้อยย้อยลงมาถึงดินเวลามีลมพัดพาก็แกว่งไกวดูเผินๆคล้ายงูตัวใหญ่ยาวห้อยหัวห้อยตัวลงมา บางต้นบริเวณโคนมีเห็ดป่าสีแดงๆขึ้นอยู่เป็นกระจุกกระจุกเป็นเห็ดป่าที่ไม่รู้จักไม่เคยพบไม่เคยเห็น ตามคาคบกิ่งไม้ก็มีต้นกล้วยไม้ทั้งที่มีดอกและไม่มีดอกเกาะอยู่ ที่มีดอกก็ออกดอกเป็นช่อยาวระยะส่งกลิ่นหอมตลบอบอวน ต้นตะเคียนใหญ่กว่าสามคนโอบต้นหนึ่งตรงกลางลำต้นมีโพรงงูตัวลายๆขนาดเท่าแขนเลื้อยเอาหัวมุดลงไปเห็นแต่ส่วนหางสายไปสายมาน่าสยองบนยอดยางสูงฝูงค่างกระโดดตามกันดังโครมครามเขย่ากิ่งไม้ส่งเสียงตะคอกดังเวลามันก้มหน้าลงมามองหน้าดำๆของพวกมันตอนแยกเขี้ยวยิงฟันคล้ายกับผีตัวเล็กๆที่ซุ่มแอบดูอยู่บนยอดไม้ พรานธงเป็นพรานใหม่อายุยี่สิบเอ็ดปียังไม่ได้บวชแต่ไล่ทหารแล้วจับใบดำได้ อุปนิสัยหัวอ่อนเพื่อนฝูงชักชวนก็มักคล้อยตามเสมอ ส่วนพรานแสงนั้นปีนี้ยี่สิบห้าปีเต็มเป็นวัยเบญจเพสยังไม่ได้บวชยังไม่ได้แต่งงานเช่นเดียวกันนิสัยห้าวหาญพอๆกับพรานพัดชอบเข้าป่าล่าสัตว์ขัดห้างเป็นชีวิตจิตใจผู้หญิงยิงเรือไม่สนใจชอบแต่เหล้ากับปืนส่วนพรานพัดนั้นแต่งงานแล้วมีลูกสองคนฐานะดีเพราะพ่อตาแม่ยายรวยมีนามีไร่เยอะ หน้านาทำนาหน้าแล้งเป็นพรานตลอนตลอนไปในป่าดงพญาไฟใครๆก็ยกนิ้วโป้งให้ว่าเป็นพรานหนุ่มที่มีฝีมือพรานพัดถือปืนเดินดุ่มเดินนำหน้าพรานแสงอยู่กลางพรานธงรั้งท้าย เดินกันมาพักหนึ่งสังเกตเห็นหลุมดินโป่งหลุมใหญ่มีร่องรอยของสัตว์หลายชนิดมาขุดคุ้ยกินอย่างชัดเจน พรานพัดเดินสำรวจอยู่ครู่เดียวก็พูดบอกว่า ตรงนี้ละ รอยใหม่ๆทั้งนั้นกระทิงก็มีกวางก็มีย่ำเป็นเทือกเลยพวกแกดูสิ โอ้โหพี่พัดรอยช้างก็มีน่ะคงเป็นช้างโทนรอยเบ้อเริ่มเลยพรานแสงก็พูดอย่างตื่นเต้นเช่นเดียวกัน ขณะที่พรานพัดกับพรานแสงมัวก้มๆเงยๆดูร่องรอยสัตว์ที่ปรากฏอยู่ตามหลุมดินโป่งนั้นพรานธงรู้สึกสังหรณ์ใจคล้ายมีใครมายืนจ้องอยู่ทางด้านหลังจึงหันกลับไปมอง เห็นผู้หญิงหน้าขาวซีดผมยาวสยายคนหนึ่งโผล่หัวออกมาจากหลังต้นตะเคียน ในตาเขียวปัดจ้องมองอยู่พรานธงเห็นแล้วก็สะดุ้งใจหายวาบอุทานขึ้นว่า ใครน่ะ สิ้นเสียงของพรานธงหัวของผู้หญิงคนนั้นก็หลบแวบบังโคนตะเคียนหายไป พรานพัดกับพรานแสงก็พากันเหลียวมามองอย่างแปลกใจถามขึ้นว่า อะไรธงแกพูดอะไร พี่พัดพี่แสงฉันเห็นผู้หญิงหน้าซีดขาวผมยาวแอบดูพวกเราอยู่หลังโคนตะเคียนนอน พรานธงชี้มือสั่นๆทำหน้าพิศวง ไอ้ธงแกตาฝาดไปหรือเปล่าผู้หญิงที่ไหนจะมาอยู่แถวนี้นี่มันในป่าลึกนะเว้ย ฉันเห็นจริงๆพี่ฉันสาบาน พรานธงยืนยันหน้าเสียไปทันทีขนลุกซู่ไปทั้งตัว พรานแสงไม่รอช้าเดินไปที่หลังต้นตะเคียนซึ่งมีพุ่มไม้ขึ้นอยู่ข้างๆแล้วหยุดมองหาครู่หนึ่งก็ร้องว่า ไอ้ธง ตาฝาดไม่มีผู้หญิงผู้หญิงที่ไหนเลยมีแต่พุ่มไม้แกเพี้ยนไปแล้วละ พรานพัดไม่สนใจพูดพึมพำว่า ไอ้ธงมันคงตาลายมันคงจะหิวข้าวนี่บ่ายแล้วพวกเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยมามากินข้าวกันก่อนเถอะเดี๋ยวจะได้ช่วยกันตัดไม้มาผูกห้างบนต้นมะม่วงป่านั่น บอกแล้วก็เดินนำไปนั่งลงใต้ต้นมะม่วงซึ่งมีกิ่งใหญ่ๆหลายกิ่งแยกยื่นเป็นง่ามเป็นคาคบใบดกต้นหนึ่งแก้ห่อข้าวของใครของมันออกมากับข้าวเอามาวางบนใบตองรวมกันแบ่งกันกิน พรานธงกินข้าวไปใจก็นึกไปใบหน้าขาวซีดตาเขียวปัดของผู้หญิงคนนั้นยังชัดอยู่รู้สึกเสียวสันหลังวาบวาบต้องหันไปมองอย่างระแวงอยู่เรื่อยพรานพัดสังเกตเห็นก็ปลอบใจขึ้นว่า ไอ้ธงแกเชื่อข้าพรานหัดใหม่เป็นอย่างแกทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวผูกห้างกันเสร็จแล้วข้าจะร่ายคาถาสยบป่าตามพิธีกรรมไม่ต้องกลัวนะ กินข้าวแล้วก็ช่วยกันตัดไม้ผูกเป็นห้างกว้างพอสำหรับสามคนนั่งรวมกัน อยู่ด้วยกันนี่แหละไม่ต้องแยกห้างข้ามั่นใจว่าคืนนี้เราต้องโชคดีแน่ๆรอยตีนของพวกมันไขว่เป็นเทือกอย่างเงี้ยเลือกยิงเอาได้ตามสบายเลยไม่เชื่อคอยดูเถอะ พรานพัดพูดอย่างมั่นอกมั่นใจเมื่อขัดห้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตะวันลอยดวงลงต่ำลับสันเขาและดงไม้แต่ยังไม่มืดกินข้าวมื้อเย็นเป็นข้าวเหนียวนึ่งกับปลาย่างแห้งๆคนละตัวแล้วก็เตรียมตัวขึ้นห้างแต่ก่อนจะขึ้นห้างพรานพัดก็ทำพิธีสยบป่าข่มป่าตามตำราของพรานเขมรเขาเอาเหล้าป่าที่เตรียมมาพร้อมด้วยบุหรี่หมากขนมแห้งตั้งบนโขดหินทางทิศเหนือของต้นไม้ที่ขัดห้างดอกไม้สามสีหลายดอกเก็บมาจากในป่าวางบูชาจุดธูปคนละดอกแจกเพื่อน ยกขึ้นเหนือหัวอธิษฐานบวงสรวงแล้วจุดปักลงบนดิน ควันธูปสีขาวลอยเป็นสายพุ่งขึ้นส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณ ปืนลูกซองสามกระบอกตั้งพิงกันเป็นรูปกระโจม ทั้งสามคนต่างคุกเข่าประนมมือ พรานพัดซึ่งเป็นหัวหน้าสาธยายมนต์สยบป่าดังงึมงำงึมงำอยู่ครู่หนึ่งก็ล้วงหยิบตะปูขนาดสี่นิ้วดอกยาวออกมาดอกหนึ่งเป่าพ่วงพ่วงลงไป แล้วเอาด้ามมีดตอกลงไปบนพื้นดินขณะตอกก็บริกรรมมนต์อยู่ไม่ยอมหยุดจนกระทั่งตะปูยาวดอกนั้นจมมิด พรานพัดกับพรานธงเห็นแล้วก็รู้ว่าคงจะต้องเป็นการตอกตะปูมนต์สะกดตรึงอาถรรพ์ป่าให้สูญหายตอกตะปูจมดินแล้วก็ล้วงเอาผ้ายันสีแดงออกมาถือ ลุกขึ้นยืนเป่าโบกผ้าไปทั้งสี่ทิศเป็นการปัดเป่าอาถรรพ์ป่าให้มาลายไป ขณะทำพิธีต้นไม้สายลมและเสียงจักจั่นเรไรนกทั้งหลายต่างเงียบงันกันไปหมดเป็นบรรยากาศที่น่าพิศวงน่าอัศจรรย์ ก่อนเสร็จพิธีพรานพัดเอาผ้ายันแดงมาแตะที่หัวของพรานแสงกับพรานธง ขณะแตะก็เป่าหัวให้พลางบอกว่า โอมอิทธิฤทธิวิเศษผ้ายันมนสยบป่าขอให้อาถรรพ์ภูตผีนานาสัตว์ร้ายงูพิษทั้งหลายจงพ่ายแพ้ไม่อาจต่อกรกับพวกข้าได้จงหลีกเร้นหลบหนีไปสุดขอบฟ้าไม่กล้าเข้ามาใกล้ โอมโอม โอม สิ้นคำว่าโอมสุดท้ายก็เป่าลงที่หัวของเพื่อนพรานอีกคนละที เป็นพิธีกรรมที่สร้างขวัญสร้างกำลังใจให้อย่างน่าอัศจรรย์พรานธงขนลุกเกลียวไปทั้งตัวบังเกิดความแช่มชื่นปีนตามกันขึ้นไปนั่งบนห้างไม่นานเท่าใดป่าก็มืดลงบรรยากาศรอบตัวมีแต่ความเงียบสงัดวังเวง นั่งกันอยู่นานประมาณสองทุ่มพระจันทร์แรมสองค่ำก็ส่องแสง และเห็นผืนป่าได้ชัดเจนไปทั่วบริเวณหลุมดินโป่งแห่งนั้น บัดเดี๋ยวเดียวลมก็พัดอู้อู้ต้นไม้ในป่าสะบัดโบกกิ่งใบสู้ซ่าสู้ซ่าอยู่พักหนึ่งก็ค่อยๆสงบเงียบหยุดไปพอลมหยุดก็บังเกิดเสียงพูดประหลาดดังแว่วมาจากทางโน้นทางนี้เป็นเสียงของผู้ชายบ้างของผู้หญิงบ้างดังแว่วมา พวกเรา มีคนอยากลองดีมาสามคนนั่งอยู่บนต้นมะม่วงป่าโน่นเสียงผู้ชายน่ากลัวคนหนึ่งร้องบอกขึ้นแล้วทันใดก็มีเสียงแหบห้าวน่ากลัวอีกเสียงหนึ่งตะโกนตอบมาว่า มันมีของดีเป็นมนต์สยบป่าออกไปต้อนรับพวกมันกันเถอะ ไป ไป พวกเราพากันไปดูหน้าของพวกมัน เสียงสุดท้ายเป็นเสียงเล็กแหลมของผู้หญิงที่ฟังแล้วสยอง พรานพัดพรานแสงพรานธงสะดุ้งเฮือกต่างคนต่างหันมามองหน้ากันอกสั่นขวัญหายเพียงแค่ได้ยินยังไม่ได้เห็นตัวก็รู้แล้วว่าเป็นเสียงอะไรกลางป่าลึกมืดค่ำอย่างนี้จะเป็นเสียงอะไรได้หากไม่ใช่เสียงของภูตผีป่าหุบแมวโพงที่มีตำนานเล่าลือ พี่พัดพี่แสง พรานธงตัวสั่นพับๆเหงื่อการแตก แล้วทันใดนั้นก็ปรากฏแสงคบเพลิงหลายดวงเดินออกมาจากโคนต้นตะเคียนต้นยางต้นตะเคราะห์และต้นไม้อื่นๆอีกหลายต้นเป็นคนตัวดำๆรูปร่างใหญ่ทั้งชายหญิงตามกันมาเป็นกลุ่มเป็นแถวแสงคบเพลิงวูบวาบวูบวาบเป็นประกายสีแดงชูส่องใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา พอมาถึงก็รายล้อมต้นมะม่วงป่าที่พรานทั้งสามนั่งตัวสั่นเทาอยู่นั้นไว้ยืดตัวสูงขึ้นสูงขึ้นจนใบหน้าใหญ่ตาลุกแดงวาวๆทะมึงถึงโผล่ลอยอยู่ใกล้ๆห้างเป็นหน้าคนแก่บ้างหน้าคนหนุ่มคนสาวบ้างทั้งหญิงและชายแต่ละตนผมยาวรุงรังปกหลังปกไหล่ทั้งสิ้น เอามันให้ตายเอามันให้ตายดีไหมผีตนหนึ่งคำรามร้องยื่นหน้าเข้ามา มันจะได้รู้ฤทธิ์ผีป่าหุบแมวโพง พรานพัดตกตะลึงความเก่งความกล้าที่มีอยู่หายไปสิ้นปืนในมือหลุดพลอยร่วงตกลงไปกองกับพื้นห้างพรานแสงกับพรานธงนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยยกมือประนมพูดอยู่แต่ว่า กลัวแล้วกลัวแล้วอย่าทำอะไรพวกเราเลยพวกผีป่าหุบแมวโพงสยะยิ้มยื่นหน้ายื่นตามาแลบลิ้นหลอกหลอน พรานทั้งสามหวาดกลัวลนลานแทบขาดใจอยากจะกระโจนหนีแต่ก็ลุกไม่ได้คล้ายมีพลังบางสิ่งบางอย่างมาสะกดให้ติดอยู่กับที่ลุกขยับตัวไม่ได้เลย ฆ่าพวกมันซะเถอะหักคอพวกมันเสีย ผีป่าตนหนึ่งพูดอย่างเหี้ยมโหดพรานพัดตัวสั่นงันงกประนมมืออ้อนวอนขึ้นว่า ยกโทษให้ข้าพเจ้าเถอะเจ้าป่าหากไว้ชีวิตข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะถวายหัวหมูต้มให้พวกท่านทุกๆตนข้าพเจ้าขอสัญญา ไม่เอาพวกข้าไม่ต้องการหัวหมูไม่ต้องการเหล้าป่าพวกข้าไม่ใช่ผีขี้เหล้าขี้เมาเหมือนพวกแก ผีเหล่านั้นพากันตะคอกและปฏิเสธอย่างน่าสะพรึงกลัว พรานแสงได้ยินดังนั้นก็ใจหายประนมมือร้องขอต่อรองขึ้นบ้างว่า ยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถอะเจ้าป่าหากไว้ชีวิตข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะทำศาลเพียงตาให้พวกท่านทุกๆตนตนละหนึ่งหลังที่ศาลเพียงตาจะห้อยผ้าสามสีให้สวยงามข้าพเจ้าขอสัญญา สิ้นคำของพรานแสงผีป่าเหล่านั้นก็คำรามลั่น ไม่เอาพวกข้าไม่ต้องการศาลเพียงตาที่อยู่ของข้ามีแล้วไม่ต้องการข้าต้องการชีวิตของพวกเจ้า บรรดาผีป่าหุบแมวโพงทั้งเก้าตนหันหน้ามาทางพรานธงที่ประนมมือสั่นเทาอยู่อย่างประสงค์ร้าย พรานธงกลัวแทบจะขาดใจร้องขอชีวิตขึ้นบ้างว่า ยกโทษให้ข้าพเจ้าเถอะเจ้าป่าหากไว้ชีวิตข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะบวชพระอุทิศบุญให้แก่ท่านทุกๆตนจะบวชให้ครบหนึ่งพรรษาจะกรวดน้ำอุทิศบุญให้ท่านทุกวันข้าพเจ้าขอสัญญาไว้ชีวิตข้าพเจ้าด้วย สิ้นคำพูดของพรานธงผีป่าเก้าตนนั้นก็พลันเงียบไปทันทีอย่างน่าพิศวงพวกมันไม่ขู่ตะคอกด้วยเสียงดุร้ายเหมือนกับที่ทำกับพรานพัดและพรานแสงเมื่อครู่ดวงตาวาวโรดดุร้ายของพวกมันเปลี่ยนเป็นแววแห่งความยินดี หัวหน้าผีกลุ่มนั้นอุทานว่า โอ้แกพูดจริงเหรอแกพูดจริงเหรอเจ้าพรานเอ๋ย จริงจริงข้าพเจ้าขอสัญญาหากรอดชีวิตไปอีกเจ็ดวันข้าพเจ้าจะบวชทันทีและอุทิศบุญ พรานธงพูดประนมมือปากคอสั่นพวกผีป่าได้ยินดังนั้นก็ต่างหันไปมองหน้ากันและพยักหน้ายิ้ม ดี ดีแกทำดีงั้นพวกข้าจะไว้ชีวิตแกคนเดียว ส่วนเจ้าสองคนนี่ต้องเอามันให้ตาย บอกแล้วก็ถลึงตาวาวๆใส่อย่างเหี้ยมโหดพรานพัดพรานแสงใจหายวาบกลัวตายสุดขีดสุดชีวิตประนมมือพูดขึ้นบ้างว่า ยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยท่านเจ้าป่าข้าพเจ้าสัญญาข้าพเจ้าก็จะบวชเป็นพระอุทิศบุญให้พวกท่านหนึ่งพรรษาเช่นเดียวกัน จะบวชวัดเดียววันเดียวกับพรานธงไว้ชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถอะได้โปรดเถอะ พรานแสงก็อ้อนวอนบอกพวกผีเหล่านั้นเช่นเดียวกัน ผีป่าเก้าตนทำตาวาวาวเป็นแสงแห่งความปลาบปลื้มยินดี ความเกรี้ยวโกรธดุร้ายมุ่งหมายเอาชีวิตอยู่เมื่อครู่เหือดหายไปหมดสิ้น พูดจริงนะพูดจริงนะ ผีป่าเก้าตนย้ำ จริงข้าพเจ้าพูดจริง พรานป่าทั้งสามรีบประนมมือรับคำตัวสั่น ต้องบวชภายในเจ็ดวันนี้นะอย่าลืมสัญญาข้าจะไว้ชีวิตแล้วคอยบุญอุทิศจากพวกเจ้า หากผิดสัญญาพวกเจ้าจะต้องวอดวายกันทุกทุกคน สัญญา สัญญา พรานพัดพรานแสงและพรานธงต่างรับคำก้มหมอบกราบลนลาน ดีละงั้นพวกข้าจะคอยรอแกบวชวันใดจุดธูปบอกพวกข้าด้วยข้าจะคอยอนุโมทนา พูดดังนั้นแล้วก็หายวับไปทันที พรานทั้งสามรู้สึกเหมือนตายไปแล้วได้เกิดใหม่ อดทนข่มใจนั่งอยู่บนห้างจนกระทั่งรุ่งเช้า พอรุ่งเช้าก็พากันลงจากห้างวิ่งบ้างเดินบ้างกลับเข้าสู่หมู่บ้าน แล้วอีกเจ็ดวันต่อมาก็พากันโกนหัวบวชณพระอุโบสถวัดป่าดงพญาไฟ เมื่อบวชแล้วก็จุดเทียนธูปบอกผีป่าหุบแมวโพงทั้งเก้าตนให้รับรู้ ผีป่าหุบแมวโพงจงอนุโมทนาบุญเถอะอาตมาบวชอุทิศบุญให้แล้วจงได้อนุโมทนา พระภิกษุพัดพระภิกษุแสงและพระภิกษุธง บวชแล้วก็ตั้งใจรักษาศีลบำเพ็ญธรรม เป็นพระที่ดีสวดมนต์ทำกิจของสงฆ์ทำวัดเช้าวัดเย็นนั่งสมาธิภาวนามิได้ขาดมิได้บกพร่อง พอครบพรรษาหลังออกพรรษาพระสามรูปก็นิมิตฝันเหมือนกันอย่างน่าอัศจรรย์ในคืนวันเดียวกันว่า ผีป่าเก้าตนในหุบแมวโพงพากันมานั่งประนมมือก้มไหว้พูดบอกว่า พวกข้าพเจ้า เป็นรุกขเทวดาในป่าหุบแมวโพงขออนุโมทนาบุญใหญ่ของท่านทั้งสามรูปเวรภัยที่เคยมีต่อกันหมดสิ้นแล้วต่อจากนี้ไปหากพวกท่านสึกออกไป จงเลิกอาชีพพรานป่าเสียจะได้พ้นจากวิบากกรรม พอรับกฐินแล้วพรานพัดซึ่งมีลูกมีเมียมีภาระหน้าที่ก็ลาสิกขาเลิกเป็นพรานป่าหันไปทำนาทำไร่นับแต่นั้น ส่วนพระแสงกับพระธงยังไม่สึกทั้งสองรูปบังเกิดความดื่มด่ำต่อพระธรรมคำสอนพ่อแม่ของพระแสงและพระธงปลาบปลื้มปิติดีใจมากที่เห็นลูกชายเป็นพระผู้ทรงศีลทรงธรรม และนับตั้งแต่นั้นเรื่องอาถรรพ์ป่าหุบแมวโพงก็ร่ำลือกันไปทั่วพระแสงกับพระธงท่านมักจะเล่าเรื่องผีป่าเก้าตนให้ญาติโยมที่มาทำบุญฟังเทศได้ฟังเสมอเสมอ โยม อย่าเข้าไปล่าสัตว์ในป่าหุบแมวโพงกันนะในป่านั้นมีรุกขเทวดา มีอยู่จริงๆอาตมาเห็นมาแล้วกับตา พวกโยมทั้งหลายอย่าได้เข้าไปล่าสัตว์ในหุบแมวโพงเลย ญาติโยมชาวบ้านป่าดงพญาไฟได้ฟังก็ประนมมือรับคำทั่วศาลาบุญแห่งนั้นว่า สาธุ สาธุ สาธุ